ตัวกล้องเนี่ยมันวางได้แคบมากเลยนะครับ แล้วก็นี่อันนี้คือ อ้าว <laughs> อะไรวะ
I've been working day and night, just trying to get famous. Stay ahead or stay behind. Why don't we just roll with this? I'm a sucker for your swagger. Only Tuesday nights available. We'll party till mañana, and then I'm inviting you to go home with me, home with me. I'm inviting you to go home with me, home with me. 'Cause all I do is work hard, no sleep, repeat. Yeah, all I do is work hard, no sleep, repeat. Yeah, all I do is work.
ฮัลโหล สวัสดีทุกท่านครับ วันนี้พิมพ์ใจมากับเราด้วยนะครับ คือวันนี้ผมมีบินมาที่นาริตะนะครับ พิมพ์ใจพอดีหยุด 3-4 วันพอดีนะครับ ก็ต้องตามมาดูแลสามีสุดที่รักหน่อยใช่ไหมตอนนี้เราอยู่ที่ airport นะครับ เรากำลังจะเข้าเมืองไปนะครับ ไปที่โตเกียว station นะครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่โตเกียว station กำลังจะพาไปฮาราจูกุแต่ว่าตอนนี้มันสะดุดตามากคือคนแบบจะเดินทางไปต่างจังหวัดใช่ป่ะไกลๆอ่ะเขาก็จะแวะซื้อข้าวปั้นไปกินในรถอ่ะแล้วดูดิตัวอย่าง ตุ๊กตาไร้ขน น่ารักอ่ะหมอไปซื้อกินเองแล้วก็เป็นของฝากด้วยนะ
ฮะ
คือแพ็กเกจจะต้องดีขนาดนี้เลยเหรอเดี๋ยวก็ต้องกินแล้ว
คนเยอะมากพิมพ์ เนี่ยคือ
มีจริงป่ะตุ๊กตาไร้ขนอ่ะอยากดูอ่ะ
โหเยอะมาก
มาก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 
เอ้ยมีรถไฟด้วย <laughs>
นี่ ชินกันเซ็น ยามากาตะชินกันเซ็น
อ๋อ <laughs>
โอ้ยลีล
โอ้ยคิคุ JR คิคุ
ี ลากุมะ
<laughs> นี่ไงพิมพ์
ตรงนี้นะ
นี่
มีจริงตอนแรกคิดว่าจะไม่มีจริง 1,080 เยน300 บาทก็โอเคนะเก็บได้เป็นพลาสติกอ่ะ คือข้างในเป็นอะไรไม่รู้อยากซื้อ
นี่ไงข้างในเป็นแบบนี้
นี่ ต้องเบรกเอียดเลย
สะดุดให้ต้องเบรก เข้ามาดูเลยว่าข้างในมันมีอะไรบ้างโอ้โห น่าจะเป็นแบบร้านดังนะ แล้วก็
น่าจะนะแล้วก็ของเยอะก็คืออร่อยด้วยอ่ะพิมพ์ว่าด้วยนะ
มารวมอยู่ในร้านเดียวอ่ะ แล้วก็มีเครื่องดื่มนะฮะ
ทุกอย่างครบค่ะ
เฮ้ยน่ากินมาก มาญี่ปุ่นนะครับ ก็ต้องโดนราเมงนะครับ ซึ่งมันอยู่ใกล้กับสถานีรถไฟมาก ร้านนี้ชื่อว่าอะไรวะเคียวชูจันการะ โอเคเป็น
ทงคัตสึราเมง
two please โอเค อร่อย โอเค spicy ทงคัตสึซุป ตัวกล้องเนี่ยมันวางได้แคบมากเลยนะครับแล้วก็นี่อันนี้คือ อ้าว
<laughs>
<laughs> อะไรวะ อร่อยไหม
อร่อยมาก
หุยหมู
ของเธออร่อย
นี่ อร่อยมาก
ของพิมพ์คือ เผ็ดแบบ spicy จริงแต่ไม่เจ้มจน
ไหนดูซิ
ของที่รักคือน้ำใช่เลยอ่ะ เบาไปเลยอ่ะพิมพ์อ่ะ
วายวายเอ้ยแต่มันโอเคนะอร่อยโอ้ยหมูสามชั้นอยากโอ้ยซูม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  โอ้ย สุดยอด นี่ด้วย แถมด้วยสาหร่ายข้างๆนะครับซึ่งจมน้ำไปแล้วเรียบร้อยนะฮะขอลองกินเส้นก่อนนะฮะ
ตึง
ตึง ตึงตึงหกนะฮะ
ๆร้อน ไม่ไหว
เส้นกัดขาดง่ายมากอ่ะ เป็นเส้นเล็กๆนะครับ ใหญ่กว่า Angel ประมาณ Angel Hair เลยนะ
ประมาณนั้นเลย
work อร่อยมากไข่นะครับเขามีให้เลือกด้วยว่าจะเอาไข่ต้มหรือว่าไข่ยางมะตูม ยางมะตูม
love เส้นมากอ้าย
ยางมะตูม
มันใช่อ่ะ
zoom in อีกแล้ว ช่วงนี้ zoom in บ่อยมาก ไข่อร่อยมาก
ไข่อร่อยมากเหรอ
หวาน
หวาน แบบรักนะ ของมันแข็ง
ดูไม่ขึ้นว่ะขอฟังเสียงซุปของพิมพ์ใจหน่อยครับ
เราต้องเป็น original นะ
ว่ามา ซุป
นี่ดังที่สุดแล้วเนี่ย ไม่ได้ยินนะ
โอ้
ดูดี มันหยดติ๋งเนี่ย
อร่อยอ่ะ หมูไม่ แต่ว่า เทียบกันนะหมูเนี่ยอาจจะยังไม่ค่อยพีคมากแต่อย่างอื่นโอเคเลยหมูยังมีร้านอื่นที่อร่อยกว่า ที่ร้านอร่อยกว่าพิมพ์
ร้านนี้คือใกล้ station ฮาราจูกุมาออกจาก station ปุ๊บนะคะเลี้ยวขวาแล้วก็เดินตามทางมาก็จะเดินผ่านของกินเยอะมากแต่อย่าเพิ่งอดใจรอแล้วเจอร้านนี้แล้วแวะเลย
กลางวันนี้ต่อแถวล้นออกไปนอกร้านเหมือนกับอิจิรันนะครับ
วันนี้ timing เราดีใช่ไหม
ไม่ธรรมดา timing เรา late ไม่ timing เราดี
มีร้านนั่นอีกแล้วที่เป็นเนื้อโปะที่เพื่อนเธออะแนะนำให้กินอะ
มาเร็ว ไปแล้วมาแล้ว บอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าถ้าวันนี้เนี่ยร้านไหนที่เข้าไปแล้วมันไม่ work เนี่ย พิมพ์ใจนะครับ พิมพ์ใจล้วนๆนะฮะ ก็ เรามาอยู่ นี่ไงถึงแล้ว อย่างนี้ไง ร้านนี้ชื่อว่าร้าน
I've been feeling so small. Watch the clock ticking off the wall. But tonight I'm letting it go. Spend my coin for sure. I'm gonna be myself, or I could be someone else. No one's stopping me now. I'm gonna skip my breaks. I'm gonna make
ลอง search หาดูร้านน่ารักมากร้านเล็กๆมีแบบว่า
ร้านเล็กๆดูเป็นมิตร ดูเมนูกันดีกว่าว่ามีอะไรกิน
เป็นขนมปังเป็น bake chocolate เฮ้ยอันนี้น่ากินว่ะ vegetable stick กิน นี่ก็เป็นเมล็ดกาแฟเขานะครับก็มีหลายแบบให้เลือกนะครับอันนี้โคลัมเบีย เอธิโอเปียบราซิลฮะ แทนซาเนีย อินโดนีเซียสั่งอะไรไปครับพิม
สั่งกาแฟเย็นไอซ์โคฮิ
รับตรงนี้นะฮะ
ดำมากอย่างกับโอเลี้ยง ร้านนี้น่ารักให้ความรู้สึกเหมือนกินกาแฟในเชียงใหม่ร้านเล็กๆ
แต่เรามาญี่ปุ่น
แต่เราอยู่ญี่ปุ่น
<laughs>
มันมีความมินิมอลซึ่งเป็นสิ่งที่คนญี่ปุ่น นิยมทุกอย่างการเป็นอยู่การกินเสื้อผ้าหน้าผมเป็น
มาร้านใกล้ๆนะครับ
คือใกล้ใกล้จนแบบตกใจ
รั้วติดกัน
ว่าเอ๊ะคนมุงอะไรปรากฏอ๋อร้านที่เราจะมาข้างๆกันเลย
อันนี้ชื่อร้าน Blue Bottle Coffee นะครับแล้วไอ้ร้านเมื่อสักครู่นี้ที่เราไปเนี่ยก็คือนั่นอะ
ข้างๆกันเลย
ถ้าประตูร้านปิดก็ปีนเข้าหากัน นี่ ก็เป็นบันไดขึ้นไปแบบนั้นนะครับแล้วก็มีสัญลักษณ์ Blue Bottle Coffee อยู่ข้างบนนะครับ
Place where we can go, where it's always shining like the snow. Listen to your heartbeat, don't you know that I just wanna be with you? Baby, there is a place where we can go, where it's always shining like the snow. Listen to your heartbeat, don't you know?
ผมสั่งลาเต้แล้วก็พิมพ์สั่งคาปูชิโน่นะฮะ
คาปูชิโน่ร้อน
จริงๆอยากจะกินเย็นมากกว่านะแต่ว่ามัน art อ่ะ
เออใช่อยากได้ความ art แล้วนี่เป็นการนั่งร้านกาแฟในญี่ปุ่นจริงจังของเราเป็นครั้งแรกนะดูข้างนอกข้างล่างเนี่ยเหมือนร้านเล็กๆนะแต่พอเดินขึ้นมาข้างบนเท่านั้นแหละร้านกว้างแล้วก็คนแอบเยอะนี่หนึ่งทีได้ป่ะบูมแรง
มันต้องสั่งร้อน ให้ดูข้างหลัง นี่ แล้วก็ด้านในก็ยังมี โต๊ะอีกนะฮะแล้วก็นู่นไปถึงนู้นแล้วก็รวมถึง outdoor ด้วยนะครับ outdoor ก็ยังมีโต๊ะนั่ง
เอาดอน่านั่งมากอะถ้าแบบหนาวๆแล้วก็ออกไปยืนกินกาแฟเนอะ
Coffee latte and cappuccino
อืมนมดี อันเนี้ยคือเป็นแก้วแบบนี้เพราะว่ากินในร้านใช่ไหมมันก็จะเป็นแก้วแบบประมาณนี้น่ารักน่ารัก ถ้าใครสั่ง take out มันก็จะเป็นแก้วแบบนี้แต่พิมพ์อะพิมพ์ใจอยากให้ถ่ายรูปอยากเอาแก้วไปถ่ายรูปไงเป็น prop ก็เลยขอเขาเป็นแบบแก้วกระดาษ น่ารักว่ะ
น่ารัก มีสัญลักษณ์ของ ขวดสีฟ้าเนี่ยอยู่ทั่วร้านเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นตัวจานรองนี่ใช่ป่ะ แล้วก็มักด้านนู้นนะฮะ
อืม
เครื่องทำกาแฟ ก็มี ตัว Blue Bottle อีกหนึ่งอันนะครับ เราจะไปไหนต่อเดีย
ก็ร้านกาแฟอีก
ร้านกาแฟอีกแล้วเหรอ
เราพาเที่ยวย่านนี้
วัน ปกติไม่กินนมนะ ปกติไม่กินกาแฟนมนะ
เป็นไงแล้วกินนมแล้วรู้สึกยังไง
ก็ไม่ชอบอะชอบกินกาแฟดำมากกว่า แต่ว่าที่สั่งกาแฟนมเพราะว่าคอนเทนต์เลยนะ อยากจะให้มันสวยๆบ้างอะแต่สั่งกาแฟดำมันก็จะแบบ
กาแฟดำมันไม่มี art นะเออ
มันก็ดำนะ มันจะมีลาเต้อาร์ตอยู่
แต่ย่านเนี้ยเขาเรียกว่าย่านอาโอยาม่าก็คือเลยมันจะเป็นเส้นโอโมโตะโอโมอะไรนะ
โอโมโตะซันเดะ
โอโมโตะซันโดะใช่ป่ะแล้วก็เลี้ยวซ้าย
โอโมเตะซันโด
โอโมเตะซันโดะเสร็จแล้วย่านเนี้ยมันก็จะเป็นย่านเขาเรียกว่าเป็นย่าน hip ของคนญี่ปุ่นเลยนะมันก็จะมีร้านรวงกาแฟเล็กๆแบบเป็นมินิมอลมีร้านขายเค้ก
เดี๋ยวขัดใจพิมพ์ใจนิดนึงนะ เรามาต่อข้างนอกดีกว่านะครับ ข้างนอกเนี่ยเขาก็จะมีระเบียงให้แบบวางกาแฟอย่างนี้นะ เป็นโต๊ะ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 อย่างนี้นะครับ แล้วก็มีที่นั่งอีกหน่อยนึงนะฮะ เรามาถึงที่นี่ได้ยังไงนะครับ การนั่งรถไฟเข้ามาแล้วก็การนั่งรถบัสเข้ามานะครับ เป็น shuttle bus จาก airport เข้ามาใน โตเกียว station นะครับ มันใช้เวลาประมาณชั่วโมงหนึ่งจาก airport ถึงโตเกียว station นะครับ คนละ 1,000 เยนเองอะถ้าเกิดว่าจองไปกลับก็ประมาณ 1,900 เยน แล้วก็ยังมีแพ็กเกจที่ ร่วมกับพวก subway นะครับ ประมาณ 2,600 ใช้ได้วันหนึ่งเต็มๆเลยนะครับ คือมันร่มรื่นมากนะครับ มีต้นไม้เต็มไปหมดเลยนะครับ แล้วก็ซอยเนี้ยแทบไม่มีรถผ่านเลยนะครับ น้อยมากๆเลยนะครับ ส่วนฝั่งตรงข้ามที่เห็นร้านส้มๆ ก็จะเป็นร้านเค้กที่เราเคยไปกินที่ฟุกุโอกะนะครับ ไม่รู้ว่าจะไปโดนหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวขอกินกาแฟให้เสร็จก่อนแล้วก็ว่ากันนะครับว่าเราจะไปไหนต่อนะฮะ อีกร้านหนึ่งที่เราจะพามากินกาแฟ
ถึงแล้วอีกร้านหนึ่งที่เราพามากินกาแฟที่
ก็คือ
recommend มาก็คือร้านนี้
ร้านนี้นะครับ คาเฟ่
คิซึมิ
คิสเมะ
คิซึมิเฮ้เฮ้
นะครับ ก็เฮ้ยด้านในสวยมาก
สวยมาก
คลาสสิก โอ้ยเป็นบาร์แบบนี้นะฮะ ร้านออกจะส้มๆหน่อย
นี่เก๋
เดี๋ยวมานั่งบาร์ตรงนี้ดีกว่า
You are the solution. You are the solution.
Everything I needed. Never thought I'd meet someone like you. You know you are.
ตอนแรกผมบอกว่าผมจะข้ามร้านนี้ไปนะ เพื่อที่จะไปอีกร้านหนึ่งที่บอกว่าเป็น
ได้รับรางวัล Latte Art
ได้รับ รางวัล ลาเต้อาร์ตก็ ร้านนี้
ก็แวะมาดูหน่อยแค่1 นาทีพิมพ์ใจบอก
แต่โดนแน่นอน โดนแน่นอน
<laughs>
นี่โหหน้าส้มมาก
น่านั่งมากอ่ะ
เป็นอีกร้านหนึ่งที่น่าเข้ามานั่งนะครับ เขา recommend ว่าต้องสั่ง คาเฟ่ลาเต้นะครับไอซ์คาเฟ่ลาเต้นะครับ ก็เฮ้ยใช้ได้นะครับ วันนี้กี่แก้วแล้วพิมพ์ 3 <laughs> วันนี้จะหลับไหมฮะ เดี๋ยวพรุ่งนี้อาจจะนั่งเป็นผู้โดยสารกับพิมพ์กลับนะครับ ก็เลยไม่ซีเรียสมากนะครับ วันนี้จะกิน่
ใช
กาแฟ แต่ห้ามกินแอลกอฮอล์นะ ถึงแม้ว่าเราไม่ได้ทำงานยังไงก็ต้องรักษากฎไว้
เดี๋ยวโดนตรวจ
ลูกเรือเนี่ยไม่สามารถที่จะแบบ ดื่มแอลกอฮอล์ได้เลย ถึงแม้ว่าจะมีปริมาณแค่แบบ 0.01 เนี่ย ก็ผิดกฎแล้วอ่ะ อร่อยว่ะ
อร่อยมากพิมพ์ชอบ
เมากาแฟอีกรอบนะครับ
คือเราจะเปรียบเทียบได้ทันทีเพราะว่าเราเหมือนแวะกาแฟอ่ะมันไม่ต่างเวลากันมากไงมันแบบจากร้านนั้นมาร้านนี้ก็เลยแบบเปรียบเทียบได้แบบชัดเจนอ่ะ
ใช่ครับ
แล้วคนที่เขาทำให้เราบาริสต้าเขาแบบเท่เนาะ <laughs> แต่เวลามาญี่ปุ่นเวลาสั่งกาแฟเวลาหรือว่า anyway ไปร้านไหนก็คือเวลาเรามา2คนก็ต้องสั่ง2อย่างแต่ว่าถ้า take away เนี่ยก็คือโอเคเท่าไหร่ก็ได้แต่ว่าอย่าไปแบบยืมสถานที่เขาถ่ายรูปคือให้เกียรติให้ความเคารพสถานที่เขานิดนึงนะ
ก็อ่ะพิมพ์หาร้านต่อไปครับ เมื่อกี้เข้าไปสั่งแบบ lemonade homemade พิมพ์ด่าโหว่ามาร้านกาแฟก็ต้องสั่งกาแฟสิ ไม่อยากเมากาแฟนี่หว่า
เออมากินเลมอนเนดอะไร
เอาหาหน้าที่พิมพ์มาหาไป ห้ามคุยค่ะ อีกร้านหนึ่งเนี่ยที่เรากำลังจะไปมันบอกว่าปิด6 โมงนะ
โอ้ที่รักพิมพ์ว่าไม่ทันอ่ะ
ที่ร้านไม่เสียหายเดินไปก็ได้
ร้านที่บอกว่าได้รับรางวัลเนี่ยสตรีมเมอร์ก็คือ ต้องชิบูย่าต้องเดินไปนู่นเลยอร่อยมากคือเรากำลังคิดตัดสินใจเมนูกันจะว่าจะสั่งอะไรใช่ป่ะบาริสต้าเขาคนนี้เขาเดินเข้ามาบอกว่า you ice latte ice latte เลยเขาแบบทำให้เลยเขาจับแก้วปุ๊บทำให้เราเลยอ่ะก็เลยเมื่อกี้ถ่ายรูปเสร็จก็เดินเข้าไปขอบคุณเขาหน่อย
เฮ้ยแต่อร่อยนะ ปกติพิมพ์ก็ไม่ใช่คอกาแฟเท่าไหร่นะ
ไม่ใช่ อันนี้ทำเพื่อคอนเทนต์ pete udom โดยเฉพาะเลยนะ
<laughs>
แล้วเมื่อกี้ขอแวะร้านขนม pete udom แบบกินขนมหมอ Coffee มามิยา
เขาบอกว่ากำลังจะปิดนะครับ เรากำลังเจอ
ก็คือโอโมเตะซันโดะ Coffee
อ๋อเหรอร้านื่
ช อของเขาเมื่อก่อนนี้เขาเปลี่ยนเป็นไอ
ที่มัน
Coffee มามิยา
แล้วที่มันไปเปิดที่พารากอนคือร้านนี้ป่ะ
ก็อันเนี้ยแหละ
เอาเหรอ
คือมันเขาจะมีบาริสต้าอยู่2คนแล้วเขาก็จะงานละเอียดมากแล้วร้านเล็กๆเข้าไปเนี่ยก็คือแบบเราอ่ะยืนตรงข้ามกับบาริสต้าก็ทำโชว์แล้วกินตรงนั้นเลยแบบ
เอางี้ร้านนี้ก็ต้องสั่ง 2 แก้วอะดิ
เป็นงานอาร์ตอ่ะ <laughs>
<laughs> ที่หามานะ ส่วนใหญ่ร้านกาแฟที่ญี่ปุ่นเนี่ยจะปิดเร็วนะครับ ก็ประมาณ6 โมงทุ่มหนึ่งผมว่าปิดกันหมดแล้วแหละ
อ๋อไม่เหมือนเกาหลีเนาะกินกัน4-5 ทุ่มเนาะร้านกาแฟ
เมืองไทยก็ 4-5 ทุ่มประมาณนั้น นี่เรากำลังเดินวนเป็นสี่เหลี่ยมใช่ไหมเนี่ย
ถึงแล้วนี่ไงคิดว่าปิดแล้วยังมีคนยืนอยู่เลยอ่ะไปเร็ว
อ่ะ ไม่รู้ปิดกี่โมงเนอะ
หมาเห่าเลย
มา นี่มาแล้วนะฮะ
เขาทำตัวต่อตัวจริง
อ๋อเจ๋งคุณผู้ชมครับ ร้านโคตรมินิมอล คือมีลูกค้าอยู่ประมาณ 4-5 คนนะ รวมเรา2คนก็ 7 คน แล้วก็มีบาริสต้าอีก 2 คนอย่างที่พิมพ์บอกนะครับ
คือเมื่อกี้ที่สังเกตตอนเดินเข้าไปอ่ะมันมีความรู้สึกว่าร้านเนี้ยมันเป็นแบบ
<laughs>
specialist มากอ่ะคือคนที่ทำบาริสต้าใช่ป่ะแล้วก็คนที่ดื่มมันก็คือคุยกันนานว่าชอบอะไรแบบไหนผมทำให้กินแล้วก็ทำตรงนั้นกินตรงนั้นแล้วก็เนี่ยมีคิวอยู่4-5คนนะนี่คือ6 โมงเย็นแล้วไม่รู้เขาปิดกี่โมงเนาะก็คือจะมีคนทำอยู่2คนเมื่อกี้ที่เห็นอ่ะแล้วแบบคิดดูดิว่ามันจะต่อวันอ่ะที่รักลูกค้าแต่ละคนอ่ะใช่ป่ะ
ใช่
มันจะได้สักกี่แก้วอ่ะคือเขาไม่เอาปริมาณเขาเอาคุณภาพอ่ะ
เดี๋ยวเราลองเข้าไปดูนะครับว่าจะสั่งกาแฟแบบไหนนะครับเดี๋ยวให้บาริสต้าเลือกดีกว่า
ไปลองไปคุยกันว่าชอบแบบไหนอะไรยังไง
เราจะคุยกับเขารู้เรื่องหรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะ
เอ้ยคิดว่าปิดแล้วดีใจเวอร์
ร้านแบบ ร้านเนี้ยร้านอยู่ข้างนอก
แต่อดถ่ายรูป
เนี่ยข้างนอกร้าน
อดถ่ายเลยอ่ะ
อดถ่ายเลยเหรอ
อดถ่าย
<laughs> โอเคเข้าไป
มันมืดแล้วอ่ะ
เราเข้าไปคุยดีกว่า
But we select good coffee roasters, good coffee beans from all over the world.
อ่าฮะ
So 18 different coffee beans from 7 different roasters. Hong Kong roaster, okay? La Cabra from Denmark, Cold Black from Australia, and Unlimited from Tokyo.
ร้านเขาปิด6โมงนะครับ เราตอนนี้6โมง7นาทีแล้วนะเขาอนุญาตให้เราอยู่ได้อีกแป๊บหนึ่งนะครับ ก็ ร้านนี้เขาไม่ fix นะเขาถามว่าเราจะสั่งกาแฟแก้วเดียวหรือว่า 2 แก้วนะครับ ก็ เนื่องจากเรากินมาเยอะแล้วนะ ก็ขออนุญาตสั่งแก้วเดียวแล้วกันนะครับ เขาไม่ว่ากันก็เลย เดี๋ยวเราลองกาแฟเย็นเขาแนะนำเป็น cold brew นะครับ มีเอธิโอเปียผสมกับ อะไรไม่รู้เยอะแยะไปหมด แต่ว่ามันจะออกรสชาติเปรี้ยวๆหน่อยนะครับเขาแนะนำ cold brew นะ ได้กาแฟมาแล้วนะฮะ เป็น cold brew นะครับ It's only one size
Yeah, only one size.
Try and tell what's your feeling.
มีรสเปรี้ยวนิดหน่อยนะ
อืมก็คือเปรี้ยวอะเนาะ
ก็คือเปรี้ยวแต่ว่า
อืม
เปรี้ยวนิดนึง
แล้วก็หอมอโรมาอืม
นี่
Oh, yeah, we have branch in Bangkok.
คือร้านนี้ชื่อโอโมเตะซันโดะมาก่อน
ใช่ before your name is Omotesando Coffee แล้วก็ที่พารากอนก็มีถ้าใครอยากไปแต่เขาว่าคนละคอนเซปต์กัน
แล้ว
คอนเซปต์ที่นี่ก็คือทำแต่
ใช่
black coffee เท่านั้น ที่นู่นก็จะเป็นแบบว่าเป็นกาลาเต้คาปูชิโน่อะไรอย่างเงี้ย
ก็คือร้านเหมือนร้านกาแฟทั่วไป แต่อันนี้เนี่ยเป็น black coffee แล้วก็มีเนี่ย 25 รส เนี่ยมีแค่ 2 คนนะครับ Normally you have just two barista
Normally, yeah, but two or three.
normally อ่าฮะเราคงไปอีกร้านหนึ่งไม่ทันนะครับ ที่เรา plan เอาไว้แต่ว่าจะพยายามหาร้านที่เปิดแล้วน่าเข้าไปนั่ง
แต่ว่าไอ้เด็ดเด็ดดวงดวงก็ประมาณนี้นะที่โอโมเตะซันโดเนี่ยร้านที่แบบอยากให้มา คือดีทุกร้าน4ร้านที่พิมพ์เลือกเนี่ยวันนี้ควรมาทั้ง 4ร้านเลย
เดี๋ยวมั่นใจแล้วเหรอว่าดีทุกร้าน
อ้าวก็เธอกินอร่อยไหมล่ะเธอ happy ไหมล่ะคือเราไปใช้เวลาที่ร้าน
<laughs> ก็ดีก็ดี
Brew Coffee ไอ้ Blue Bottle นานไปหน่อยไงก็เลยทำให้แบบลืมเวลาลืมดูเวลาว่าแบบญี่ปุ่นมันเร็วกว่า2ชั่วโมงใช่ไหมก็เพลินมากบรรยากาศแบบว่ามันดีเวอร์อะ
Thank you so much.
ありがとうございます。バイバイ。
Bye bye. Thank you.
Thank you.
กำลังจะไปร้านชาเขียวนะฮะ เดี๋ยว
แบตเราก็เหลือ 16%
จริงดิ เมื่อกี้ 16% มาตั้งนานแล้วนะ
เรามี power bank ใหญ่ยักษ์นะ
แต่เราไม่ได้เอามา
ของโซนี่ดีเลย เราใช้เวลาเราอยู่บ้าน แต่เวลาเรามาเที่ยวเราไม่เอามา เลิศ <laughs> ตอนนี้เรามีปัญหาเรื่องการแบบแบกของเวลาไปเที่ยวอ่ะ
ก็ ถึงแล้วนะฮะ
ถึงแล้วนะคะ เหมือนเดะตามภาพใช่เลยอ่ะเลี้ยว
ชื่อว่า นานายะ อาโอยาม่านะฮะ จุดเด่นของร้านนี้คืออะไรครับ
เขาขายไอติมชาเขียวซึ่งมันมีความเข้มข้นถึง7ระดับ ซึ่งจริงๆแล้วว่ามีร้านเดียวที่อาซากุสะเป็นร้านดังมากคิวยาวมาก คนกินเยอะเป็นที่แบบนิยมมาก แต่ที่เนี่ยเราอยู่ย่านอาโอยาม่าพอดีใช่ป่ะ แล้วเราก็ search ก็แบบมันมีที่นี่แล้วก็ไม่มีคิว เดี๋ยวเราเข้าไปดูเลยดีกว่าว่ามันมีเป็นแบบไหนอะไรยังไง
วันนี้คิดว่าจะเลือกกินระดับไหนดีฮะ
7ไปเลยมะ
<laughs> มีไอศครีม มีน้ำ ส่วนใหญ่น่าจะเป็นชาเขียวนะ แต่ว่าเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ
นี่ไงที่ร้านเขาบอกว่าระดับหนึ่งนี่ไง
นี่
ก็คือผงแป้ง
โอ้
green tea เนี่ยผสมกับอิตาเลียนเจลาโต้ 2 3
นี่ระดับ 1 2 3 4 5
5 6
อ๋อนี่ best ด้วยแหละ
7 6หรือ7อะที่ best
นี่ไง นี่ popular
เออฉันก็ว่า strong นี่ไง
best นอกจากชาเขียวเขาก็มีรสอื่นอีกนะครับ เยอะแยะมากมายหลายหลาก
เป็นรสแบบมัทจะเลมอน mango ช็อกโกแลต milk
โอเค
Choice this price, not number
อ๋อ
อ๋อก็คือ
seller.
I see
ระดับ 7 เนี่ย จะแพงกว่าชาวบ้านเขานะฮะ
เพราะว่ามีความเข้มข้นของชาเขียว
อ๋อ 2 flavor ด้วยหน้าที่ภรรยาต้องจ่ายให้สามีนะครับ
ตังเมียบินตามมาจ่ายตังให้ด้วย
ใช
ตาม่มาด้วยค่ะ รักเมียไหม
<laughs> รักมากค่ะ
โอเค
น่ารักอะให้ช้อน2อันด้วย
แหมเมียแบบดีขนาดไหนไม่เห็นน่ารักเลยน้องให้ช้อน2อันน่ารัก
<laughs> ชาเขียวเป็นอย่างนี้นะฮะ อันนี้คือระดับ 7 นะครับ
ไม่ได้กลิ่นเลย
ไม่มีกลิ่นเลยอะ
เหนียวมีความหนืดแหละโอ้โอ้โอ้
โอ้
ย
ยโอ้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 ยจะตกไหมจะตกไหม
โอ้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 ยตึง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 
ชนชนตึงตึง หนึ่งสอง
ต่ำ
อืม อืม อืม
คืนนี้ตาค้างแล้วแน่
อืมชาเขียวเข้มข้นมาก
หอมชาเขียวมากแล้วก็มีความขมแล้วก็ไม่หวานเลยแนะนำให้กินนี่แหละ7แล้วเขาก็บอกด้วยว่า7นี่ขายดีสุด
แล้วก็แพงสุดด้วย
ราคาแพงกว่าอื่นเพราะอันอื่นมันแบบผสมแป้ง
ถ้วยนี้ประมาณ 150 บาทงานนี้คงเป็นร้านสุดท้ายที่จะมากินนะ
ตั้งใจจะพาไปร้านกาแฟอีกแต่ว่าร้านกาแฟมันก็มักจะปิด6 โมงเย็นเราก็เลยแบบ pop up ขึ้นมาว่าอ่ะกินชาเขียวแทนละกันยังไม่เคยโดนร้านนี้อยากลองมานานแล้วก็ใครมาย่านนี้นะวันเดียวนะก็เที่ยวไม่หมดเมื่อกี้เราเดินผ่านเนาะที่ร้านเนาะ
เฮ้ยยัน โห
ร้านอาหารน่านั่งเยอะมาก
ร้านเยอะมาก คืออย่าไปเดินตรงถนนใหญ่นะครับมาเดินแบบในซอยทะลุไปทะลุมา ยิ่งตอนค่ำๆเนี่ยพวกร้านพวกไวน์หรือว่าแอลกอฮอล์อะไรต่างๆเนี่ย
เพลินอะ
เยอะจริงๆแล้วก็พวกคาเฟ่ก็มีนะ
เป็นร้านเล็กๆ hang out แบบเพลินอะ
ช่วงนี้ญี่ปุ่นอากาศดีนะครับ
กำลังดีเนาะ23 องศาเนี่ย
ดีมาก
คือเราไม่ต้องถือแพ็คเสื้อผ้ามาหนาๆไงไม่หนัก
วันนี้เราคงจบแค่ร้านชาเขียวร้านนี้นะครับส่วนครั้งหน้าเราจะไปไหนต่อเนี่ยคอยติดตามกันนะครับถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปของผมนะครับช่วยกัน subscribe ตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดระฆังตรงนี้ด้วยนะครับคุณจะได้ไม่พลาดคลิปสนุกๆของเราในคราวหน้านะครับแล้วเราพบกันใหม่ในครั้งต่อไปครับบ๊ายบาย
กดระฆังตรงนี้ด้วยค่ะ
everyone
ปิดด้วยชาเขียว
เงา
My dear friend, where have you been? Where have you gone?
เมียไม่ทิ้งเนาะมันเป็น
มันเป็นเรื่องของความรู้สึก
ทำไมอ่ะ 3 แก้วเนี่ย
มายากมันเป็นเรื่องของจิตใจ
ไม่พิมพ์ทิ้งเหอะพิมพ์ต้องถือของอีกหลายอย่าง
ฉัน <laughs> กระเป๋าก็ไม่มี
นะ ภาระว่ะ <laughs> ไม่ เนี่ยภาระ
Thought we'd be forever young, but now I know we can't keep floating, we have to fall. This is the beat of broken hearts. Is it all lost? We can't go on again.